สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ASA ด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่องซีสุ 2023 ซีสุเท่ามหากาฬ เมื่ออดีตทหารผู้สันโดษที่เกษียณตัวเองออกมาเป็นนักขุดทองเลี้ยงชีพ อยู่มาวันหนึ่ง โชคก็เข้าข้างเขา เขาได้เจอทองก้อนโตที่มีมูลค่ามหาศาลที่สามารถเลี้ยงดูเขาได้ไปตลอดชีวิต เขาจึงรีบขนทองเข้าเมืองเพื่อจะนำไปขาย แต่ระหว่างทางเขาก็โดนทหารนาซีเข้ามาลอบสังหารเพื่อจะแย่งทองไป อดีตทหารคนนี้จึงได้งัดศิลปะการต่อสู้ รวมไปถึงการใช้อาวุธ เพื่อปกป้องทองที่เขาหามาได้อย่างยากลำบากจากพวกนาซี เรื่องราวของอดีตทหารคนนี้จะเป็นอย่างไร เขาจะสามารถปกป้องทองได้หรือไม่ เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยมันๆ จากพวกเรา ASA ได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาในปีคศ 1944 เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองกำลังสิ้นสุดลง ฟินแลนด์และสหภาพโซเวียตได้ลงนามเซ็นสัญญาสงบศึกมอสโก ซึ่งบัญญัติว่าฟินแลนด์ต้องปลดอาวุธนาซี และต้อนพวกนั้นออกทางเหนือของยุโรปไป แต่ทว่าในตอนที่ออกไปนั้น พวกนาซีก็ได้ใช้กลยุทธ์เผาเรียบ หรือที่เรียกว่า Scorched Earth ซึ่งมันก็เป็นกลยุทธ์ทางทหารเพื่อทำลายทุกสิ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์แก่ข้าศึก ไม่ว่าจะเป็นถนน สะพาน หมู่บ้าน และทุกสิ่งที่ขวางหน้าพวกนาซีไว้ จากนั้นหนังก็ตัดไปในป่าลึกทางตอนเหนือของยุโรป ได้เห็นชายคนหนึ่งที่ไม่สนใจเรื่องสงคราม เขาได้นำอุปกรณ์และขี่ม้ามาพร้อมน้องหมาสุดที่รัก เพื่อขุดหาทอง ชายคนนี้เขาได้ขุดเอาดิน หิน บริเวณลำธารไปทำการร่อนหาทอง ซึ่งมันก็มีทองจริงๆ และนั่นก็ทำให้ชายคนนี้เนี่ยดีใจเป็นอย่างมาก ถึงขั้นหัวเราะออกมา เมื่อเห็นว่าตรงบริเวณนี้มีทองอยู่จริง ชายคนนี้จึงปักหลักและขุดหาทองต่อไป โดยการขุดไปเรื่อยๆ และไม่มีท่าทีที่จะหยุดพัก จนตอนนี้มี10หลุมที่ถูกขุดหาทองนะครับ หลังจากที่ขุดหาทองจนค่ำเขาก็เจอกับทองก้อนเล็กๆ เขาจึงหยุดพัก แต่ทว่าในระหว่างนั้นก็มีเครื่องบินรบของนาซี บินผ่านหัวเขาไปหลายลำ แต่ทว่าชายคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย เช้าวันต่อมาชายขุดทองก็ขึ้นมาขุดทองตามปกตินะครับ แต่วันนี้มันก็มีสิ่งผิดปกติไป พอเขาได้ยินเหมือนมีคนกำลังผ่านมาทางนี้ เลยทำให้เขาต้องขุดทองไปเรื่อยๆ และขึ้นมามองเป็นระยะระยะ จนเวลาได้ล่วงเลยไปจนถึงตอนค่ำเขาก็เห็นแสงวิบวับและเสียงระเบิดอยู่ห่างไม่ไกลจากเขา เลยคิดว่าเสียงที่ว่านั้นน่าจะเป็นเสียงของพวกทหารนาซี ที่กำลังทำลายข้าวของที่พวกมันเจออยู่ตรงหน้านะครับ แต่ชายที่ขุดทองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเลยแม้แต่น้อย นั่นก็เพราะว่าสิ่งที่เขาสนใจในตอนนี้มันมีแค่ทองเท่านั้น วันต่อมาชายขุดทองก็ตื่นขึ้นมาขุดทองแต่เช้า เขาได้ขุดจนไปเจอกับแอ่งน้ำและเหมือนว่าวันนี้โชคจะเข้าข้างเขาเพราะเขาได้ขุดเจอทองอีกแล้ว แต่ทองที่เจอในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทองกิ๊กก๊อก แต่มันเป็นทองที่ก้อนใหญ่มาก ซึ่งถ้าเกิดตีเป็นมูลค่าแล้ว มันก็คงจะมหาศาลน่าดู และมันก็คงจะทำให้เขาสุขสบายไปตลอดชีวิต ชายที่ขุดทองได้เห็นแบบนั้น เขาก็ถึงกับตะลึง ก่อนจะรวบรวมสติและรีบขุดทองขึ้นมา ก่อนที่มันจะมีคนมาเห็นและมาเจอที่นี่ แต่กว่าจะเอาทองขึ้นมาได้ มันก็ค่ำแล้ว เขาจึงไม่สามารถเดินทางต่อได้ ชายขุดทองจึงได้หยิบปืนมานั่งเฝ้ายาม เพราะกลัวว่าจะมีคนมาขโมยทองเข้าไปนะครับ หลังจากที่ฟ้าสว่างแล้ว เขาก็ตื่นขึ้นมาล้างเนื้อล้างตัว ก่อนจะรีบเก็บของ เอาทองไว้ ก่อนจะรีบขี่ม้าเข้าไปเมือง ตัดไปด้านทหารนาซีที่ถูกต้อนไปทางเหนือของยุโรป ด้วยความโมโห แล้วพวกมันก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าพวกมันไว้ ซึ่งมันก็ทำให้หมู่บ้านระแวกนั้นโดนทหารนาซีถล่มยับนะครับ แถมพวกทหารนาซียังได้จับตัวของผู้หญิงมาเป็นนางบำเรอให้กับพวกมัน และย่ำยีอีกด้วย จากนั้นพวกนาซีก็เคลื่อนทัพไปเรื่อยๆ เพื่อหาหมู่บ้านในการถล่มต่อไป ระหว่างทางพวกมันก็เจอกับชายขุดทองที่กำลังขี่ม้าเข้าเมือง แต่พวกทหารนาซีเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรนักขุดทองนะครับ และปล่อยให้นักขุดทองคนนั้นขี่ม้าผ่านไป นั่นก็เพราะว่าข้างหน้าพวกมันได้วางกับระเบิดไว้แล้ว และถ้าเกิดนักขุดทองไปเหยียบ ยังไงก็ตายอยู่ดี ตัดกลับไปด้านนักขุดทองก็ได้ขี่ม้ามาตามทางเรื่อยๆ ระหว่างทางที่เขาผ่านไปนั้น ก็มีคนถูกแขวนคอตามเสาไฟ แต่นักขุดทองเขาก็ไม่ได้สนใจหรือรู้สึกหวาดกลัว เพราะตอนนี้เขาคิดแค่ว่าเขาจะเข้าไปในเมืองเพื่อขายทอง แต่พอขี่ม้าไปเรื่อยๆ เขาก็ต้องหยุดม้า เพราะมีทหารนาซีขวางเขาไว้ ทหารนาซีได้บังคับให้นักขุดทองเนี่ยลงมาจากม้า และคนเข้าของที่เขาพกมาด้วย จนได้ไปเจอว่าชายขุดทองคนนี้เนี่ยมีทองมหาศาลอยู่บนหลังม้านะครับ ด้วยความโลภตอนนี้ก็ทำให้เกิดเป้าหมายใหม่ขึ้นมาแล้ว นั่นก็คือการตามหาชายขุดทองคนนั้น เพื่อจะขโมยทองกลับไปด้วย เพราะยังไงถึงแม้พวกเขาจะกลับบ้าน พวกเขาก็จะถูกลงโทษที่รบไม่ชนะ แถมอาจจะถูกปลิดชีพด้วย ทางที่ดีคือการปล้นเอาทองมาและหนีไปใช้ชีวิตสุขสบายที่อื่นซะ พอคิดได้แบบนั้น หัวหน้าทหารนาซีก็บอกลูกน้องให้ไปตามล่านักขุดทองคนนั้นทันที ไม่นานนัก พวกทหารนาซีก็ตามจนมองเห็นว่านักขุดทองคนนั้นกำลังขี่ม้าหนีอยู่นะครับ พวกมันจึงได้ใช้ปืนกระหน่ำยิงไปใส่ชายคนนั้น แต่ชายขุดทองเขาก็ได้ใช้วิชาที่เรียนมาควบม้าหนีปืนไปได้ แต่ทว่าในความโชคดีเนี่ยมันก็มีความโชคร้ายอยู่นะครับ เพราะชายขุดทองควบม้ามาเหยียบกับระเบิดเข้า และนั่นก็ทำให้ม้าของเขาเนี่ยโดนระเบิดจนเละ ส่วนตัวเขานั้นก็ได้รับบาดเจ็บ แต่มันก็ยังไม่สามารถหยุดชายขุดทองคนนี้ได้ ชายขุดทองจึงได้รีบพยุงตัวเองขึ้นมา แล้วรีบเก็บทองที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้น จากนั้นเขาก็พยายามเดินหลบกับระเบิด เพื่อจะหนีออกจากที่นี่ แต่ทว่าตอนนั้นพวกทหารนาซีเนี่ยก็ตามมาทันนะครับ แต่พวกมันก็เข้ามาใกล้ไม่ได้ เพราะพวกมันได้ฝังกับระเบิดไว้ ด้านหัวหน้าทหารนาซีจึงสั่งให้ลูกน้องยิงไปใส่ชายขุดทองคนนั้น แต่ก็ยังไม่ทันจะหลั่นไก่ ชายขุดทองก็ได้โยนทองใส่กับระเบิด เพื่อจะใช้จังหวะนั้นในการหนีไป ทหารนาซีได้เห็นแบบนั้นก็กระหน่ำยิงชายขุดทองที่หยิบกระทะร่อนทองมาด้วย เขาก็ได้เอากระทะอันนั้นกันกระสุนไว้ระหว่างที่เขาหลบหนีไปด้วย ในระหว่างที่หลบหนีอยู่นั้น เขาก็ได้โยนทองใส่กับระเบิดที่พวกนาซีติดตั้งไว้ไปหลายอัน จนทำให้ตอนนี้ตรงหน้ามีควันเต็มไปหมดนะครับ นั่นเลยทำให้พวกทหารนาซีที่ไม่สามารถจับเป้าหมายได้ กระหน่ำยิงมาใส่เขาไม่โดน ด้านหัวหน้าทหารนาซี พอยิงไปได้สักพัก มันก็คิดว่าชายขุดทองคนนั้นเนี่ยคงตายไปแล้ว มันจึงสั่งให้ลูกน้องเนี่ยหยุดยิง แล้วสั่งให้ลูกน้องไปดู แต่พอลูกน้องทหารนาซีเดินเข้าไปได้แค่กี่ก้าว พวกมันก็โดนชายขุดทองเนี่ยโยนระเบิดใส่ทันที ด้านหัวหน้าทหารนาซีที่เห็นแบบนั้น มันก็เริ่มโกรธขึ้นมา มันจึงสั่งให้ลูกน้องสองคนวิ่งไปตามถนนเพื่อไปตามชายคนนั้น แต่สุดท้ายทหารสองคนที่ว่านี้ก็โดนระเบิดตายอยู่ดี หัวหน้าทหารนาซีจึงถามลูกน้องไปว่า ฝังระเบิดไว้กี่ลูก ก่อนจะได้คำตอบกลับมาว่า ระเบิดที่เหลือทั้งหมดนั่นแหละ ซึ่งมันก็โคตรเยอะ หัวหน้าทหารนาซีเลยกลัวว่าถ้าเกิดส่งลูกน้องเข้าไปอีก ก็คงตายแน่นอน มันจึงได้เอาผู้หญิงที่พวกมันจับไว้มาสองคน เพื่อนำมาเดินนำทางแทนลูกน้อง แต่พอเดินไปไม่กี่ก้าว หัวหน้าทหารก็เจอกับป้ายชื่อของชายขุดทองที่ทำตกไว้ ซึ่งป้ายชื่อนั้นก็ได้ระบุรหัสของทหารฟินแลนด์ไว้ ด้านหัวหน้าทหารนาซีเลยอยากรู้ว่าชายขุดทองคนนี้เป็นใครกันแน่ เขาจึงได้วิทยุไปถามนายพล ซึ่งด้านนายพลเนี่ยก็ไปค้นข้อมูลดูนะครับ และแจ้งกลับมาว่าป้ายชื่อที่ว่านี้เป็นของ Army Copy เป็นคอมมานโดของฟินแลนด์ที่น่ากลัวที่สุดในหน่วย และโคตรดุด้วย หมอนี่คือรบในฤดูหนาว จนทำให้เสียบ้านเสียครอบครัวให้กับทหารรัสเซีย เลยทำให้หมอนี่กลายเป็นทหารอาฆาตที่ไม่ยอมฟังคำสั่งใครทั้งสิ้น กองทัพฟินแลนด์ที่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมได้ จึงได้เอาเขามาปล่อยไว้กลางป่า เพื่อไล่ล่าทหารรัสเซียนะครับ ซึ่งเหมือนจะมีข่าวว่าคอปปี้เนี่ยได้ฆ่าทหารรัสเซียไปแล้วกว่า 300 คนแล้ว จนพวกรัสเซียได้ตั้งฉายากับเขาว่า เป็นผู้ไม่มีวันตาย เรียกได้ว่าพอเราได้ฟังประวัติของพระเอกแล้ว มันก็โคตรไม่ธรรมดาเลยนะครับ ก่อนที่นายพลจะบอกให้หัวหน้าทหารนาซีเรียกถอยทัพกลับออกมาจากฟินแลนด์ซะ และห้ามไปยุ่งกับคอปปี้ แต่หัวหน้าทหารนาซีเขาก็ไม่อยากกลับนะครับ เพราะถ้าเกิดเขากลับไป เขาก็จะไม่ได้อะไรกลับไปด้วย เขาจึงยอมเสี่ยงไปล่าทองกับนักขุดทองคนนั้น เพราะถ้าเกิดได้ทองมาแล้ว เขาก็จะหนีไปใช้ชีวิตดี และไม่ต้องกลับไปรับโทษ ซึ่งหัวหน้าทหารนาซีก็ได้ใช้ประโยคพวกนี้ในการปลุกใจลูกน้อง จนทำให้ลูกน้องเอาด้วย
ตัดไปที่คอปปี้พระเอกของเรา ตอนนี้เขาก็หนีมาจนมาเจอรถพังๆคันหนึ่ง เขาจึงได้เข้ามาหลบใต้รถเพื่อทำแผลก่อนนะครับ ซึ่งน้องหมาสุดที่รักของเขาก็ได้ตามมาด้วย แต่ไม่นานนักจู่ๆพวกทหารนาซีก็ยกทัพมาตรงหน้าเขา แถมในครั้งนี้พวกมันยังได้เอาสุนัขรุมกลิ่นมาไล่ล่าเขาด้วย พระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาจึงได้ซ่อนอยู่ใต้ท้องรถ จนได้มีรถของทหารนาซีขับผ่านมา เขาจึงรีบคลานเข้าไปเกาะใต้ท้องรถของทหารนาซีไว้ ก่อนจะกรีดเอาน้ำมันในถังทาตัว เพื่อไม่ให้สุนัขดมกลิ่นหาตัวเขาเจอนะครับ ด้านทหารนาซีที่เห็นคราบน้ำมันตรงพื้น พวกมันก็รู้ว่าเป็นฝีมือของพระเอกแน่ พวกมันจึงหยุดรถ ด้านคอปปี้ที่รู้ว่าโดนจับได้ เขาก็รีบวิ่งหนีลงข้างทางไป พวกทหารนาซีที่เจอตัวของพระเอกแล้ว พวกมันก็ได้กระหน่ำยิงไปใส่ไม่ยั้ง จนทำให้พระเอกของเราโดนยิงเข้าที่ขาจังๆ จนได้รับบาดเจ็บนะครับ หัวหน้าทหารนาซีที่เห็นแบบนั้นก็อยากจะทรมานพระเอก มันจึงได้ปล่อยหมาออกมา เพื่อจะทำให้ตัวของพระเอกโดนหมาขย้ำตายนะครับ แต่พอหมาวิ่งเข้ามาใกล้พระเอกแล้ว เขาก็ได้จุดไฟเผาตัวเอง จนหมาไม่กล้าเข้ามาใกล้ จากนั้นพระเอกก็กระโดดหายไปในน้ำ ทหารนาซีเลยพากันไปล้อมสระน้ำไว้ เพื่อเตรียมรอจัดการกับพระเอกที่จะโผล่ขึ้นมา เมื่อยังไม่สามารถจัดการกับพระเอกได้ หัวหน้าทหารนาซีจึงได้สั่งให้ลูกน้องดำน้ำลงไปจัดการกับพระเอกซะ แต่ไม่ว่าจะลงไปกี่คน ทหารนาซีก็โดนพระเอกจัดการซะเรียบนะครับ แถมพระเอกยังจูบปากเพื่อเอาออกซิเจนจากพวกทหารนาซีที่ลงไป โดยที่ตัวเขานั้นไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเอาออกซิเจนเลยแม้แต่น้อย จนทำให้ทหารนาซีที่อยู่บนเรือถึงกับหวาดกลัว พอใครที่ลงไปแล้วก็ไม่มีโอกาสได้กลับขึ้นมาอีกเลย ทหารนาซีพวกนั้นจึงพยายามพายเรือหนีไป แต่คนที่หนีออกไปนั้นก็โดนหัวหน้าทหารนาซีจัดการทิ้งนะครับ ด้านพระเอกที่เห็นว่าข้างบนกำลังวุ่นวาย เขาจึงอาศัยจังหวะนั้นในการขึ้นมาจากน้ำและเอาศพทหารนาซีแบกไว้บนหลังเพื่อวิ่งหนีไปฝั่งตรงข้าม ทหารนาซีที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งไปบนรถ และใช้ปืนกลกระหน่ำยิงไปใส่พระเอกทันที แต่พระเอกเนี่ยเขาก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะมีศพทหารของนาซีเป็นกำบังให้ เลยทำให้ตอนนี้ตัวของพระเอกสามารถรอดกลับมาได้อีกครั้ง จากนั้นพระเอกก็เดินหนีมาเรื่อยๆ จนค่ำและเขาก็ได้มาเจอกับปั๊มน้ำมันร้างแห่งหนึ่ง เขาจึงแวะพัก แต่เขาก็นอนไม่หลับนะครับ เพราะทุกครั้งที่เขาหลับตาลง เขาจะได้ยินแต่เสียงระเบิด และเสียงคนกรีดร้อง ก่อนจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังมาที่นี่ เขาจึงลุกออกไปส่องดู และได้เห็นว่ามันเป็นน้องหมาสุดที่รักของเขา เขาจึงรีบจะเข้าไปกอดทันที แต่ทว่าตัวของหมาเขามันก็มีระเบิดมัดไว้ พระเอกจึงรีบดึงระเบิดแล้วขว้างออกไป
แต่ด้วยแรงระเบิดแล้วมันก็ทำให้เขากระเด็นออกไปไกลพอสมควรนะครับ และได้รับบาดเจ็บด้วย พอรู้สึกตัวอีกทีเขาก็ถูกทหารนาซีจับแขวนคอไว้แล้ว ก่อนที่พวกมันจะปล้นทองเข้าไป และรีบหนีออกไปจากที่นี่ พระเอกที่เห็นว่าพวกนั้นไปแล้ว เขาก็ได้พยายามเหวี่ยงตัวออกไปยืนบนตะปูที่อยู่ข้างเสานะครับ แต่รองเท้าก็ลื่นจนทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถยืนได้ เขาเลยตัดสินใจเอาขาที่มีรูจากการโดนยิงเนี่ยไปเกาะตรงตะปูไว้ เพื่อจะไม่ให้เขาโดนเชือกรัดคอตายนะครับ ซึ่งตัวของพระเอกเขาก็อยู่แบบนี้จนถึงเช้า สักพักก็มีทหารนาซีส่งนายขับเครื่องบินมาจอด และด้วยความแรงของใบพัดเครื่องบิน มันก็ทำให้เสาที่พระเอกโดนแขวนไว้นั้นเริ่มสั่น แล้วค่อยๆหักลงมา จนทำให้ตอนนี้ตัวของพระเอกเนี่ยมีชีวิตรอดกลับมาได้อีกครั้ง เรียกได้ว่าสมฉายาของผู้ที่ไม่มีวันตายจริง ๆ นะครับ ตัดไปด้านทหารนาซีสองนายก็กำลังจะแยกกันไปหาน้ำมัน ซึ่งทหารคนหนึ่งก็เห็นตอนที่พระเอกเนี่ยได้ร่วงลงมาจากไม้ และเห็นว่าตัวของพระเอกยังไม่ตายด้วย มันจึงตะโกนบอกเพื่อน ซึ่งเพื่อนก็บอกนะครับว่าให้ฆ่าพระเอกได้เลย และให้ฆ่าหมาของมันไปด้วย สักพักเสียงปืนก็ดังขึ้น แต่คนที่โดนยิงเนี่ยก็ไม่ใช่พระเอกนะครับ ด้วยความตกใจหมาของพระเอกก็เห่าไม่หยุด จนทำให้ทหารอีกนายหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเพื่อนตายแล้ว ก็ได้ตะโกนบอกให้ยิงหมาทิ้งไปด้วย แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับจึงเดินมาดู สุดท้ายแล้วทหารนาซีคนนั้นก็โดนพระเอกเอาของแข็งฟาดใส่หัวจนสลบไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวของพระเอกเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนะครับ เนื่องจากมาว่าทองของเขานั้นได้ถูกขโมยไปแล้ว เขาจึงได้เอาแต่นั่งเหม่อจนเขาหันไปเจอกับเครื่องบินของนาซี และเห็นว่าทหารนาซีคนหนึ่งยังไม่ตายนะครับ เขาจึงได้คิดแผนการดีๆออกแล้ว จากนั้นพระเอกก็ได้บังคับให้ทหารนาซีคนนี้วิทยุบอกว่า เครื่องบินเติมน้ำมันพร้อมแล้ว พูดจบเขาก็ส่งพิกัดให้กับหัวหน้าทหารไป ซึ่งที่จริงแล้วที่ทหารนาซีคนนี้เอาเครื่องบินมาเติมน้ำมัน ก็เพราะว่าหัวหน้าทหารเป็นคนสั่งมานะครับ นั่นก็เพราะว่าพวกมันเตรียมจะหนีไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายกันแล้ว แต่หารู้ไม่ว่าพวกมันแต่ละคนกำลังเจอกับหายนะ และที่พระเอกต้องทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขาต้องการทองคืนนะครับ ตัดกลับมาด้านหัวหน้าทหารนาซีตอนนี้ที่กำลังนำทัพมาเอาเครื่องบิน พอเดินทางมาได้สักพัก มันก็เห็นว่ามีอะไรขวางทางไว้ มันจึงลงไปดู และเห็นว่าเป็นเครื่องบินที่มีศพลูกน้องของมันนะครับ แถมเชือกที่รัดลูกน้องของมันนั้น ก็เป็นเชือกที่พวกมันได้ใช้รัดคอของพระเอกไว้ด้วย ด้านหัวหน้าทหารที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มกลัวขึ้นมา จึงบอกลูกน้องไปว่าเราหนีกันดีกว่า พอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็รีบถอยทัพกลับทันทีนะครับ ซึ่งทหารนายหนึ่งที่คุมรถผู้หญิงที่พวกมันจับมานั้น ก็ได้บอกกับเพื่อนว่าตอนนี้พระเอกกลับมาแล้ว แต่เพื่อนทหารคนนั้นก็ไม่เชื่อนะครับ นั่นก็เพราะว่าพระเอกโดนแขวนคอไปแล้วและไม่น่ารอดมาได้ ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในรถที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็หัวเราะและยิ้มออกมา ก่อนจะบอกกับสองทหารคนนั้นไปว่า พวกนายคิดว่าจะรอดใช่ไหม เพราะขนาดทหารรัสเซีย 300 กว่าคน ยังต้องมาตายด้วยฝีมือของพระเอกคนเดียว ดังนั้นใครที่พรากอะไรไปจากเขา แน่นอนว่าจะไม่มีชีวิตรอดกลับไปได้ และเธอก็เชื่อว่าพระเอกจะกลับมาจัดการกับพวกนายแน่
พอผู้หญิงคนนี้พูดจบ จู่ๆทหารคนหนึ่งในรถก็โดนของแข็งฟาดที่หัวอย่างจัง ทหารอีกคนหนึ่งที่เห็นแบบนั้นก็จะรีบหนีไปแต่ก็ไม่ทันนะครับ ก่อนจะโดนพระเอกของเราเนี่ยจัดการลงไปได้ ด้านทหารอีกคนหนึ่งที่ขี่รถเล็ก ที่เห็นศพพวกตัวเองแล้ว เขาก็รู้ว่าตอนนี้พระเอกเนี่ยกลับมาจริง ๆ แล้วนะครับ ส่วนทางด้านพระเอกตอนนี้เขาก็ได้ขึ้นไปแอบบนรถที่ขนผู้หญิงอยู่นะครับ เพื่อทำการขโมยปืนของทหารที่ตายไปแล้ว แต่พอเห็นว่าในนั้นมีผู้หญิงฟินแลนด์ที่โดนจับตัวมาเป็นนางบำเรอ เขาก็รู้ซึ้งถึงความแค้นที่พวกเธอมีต่อทหารนาซีพวกนี้ เขาจึงได้เอาปืนยื่นให้กับผู้หญิงคนนั้น จากนั้นพระเอกก็ไปจัดการคนขับรถขนผู้หญิง และให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนเล่าเรื่องเขาเป็นคนขับนะครับ จากนั้นพระเอกก็สั่งให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยถอยรถเข้าไปใกล้รถถัง จนไม่สามารถมองเห็นทางข้างหน้าได้ จากนั้นพระเอกก็ได้อาศัยจังหวะตอนที่รถถังที่ทหารนาซีเนี่ยกำลังมองไม่เห็นนะครับ หลังจากที่พาพระเอกไปส่งขึ้นรถได้แล้ว เธอก็ได้ขับรถไปเทียบเคียงกับรถทหารของนาซี จากนั้นสาวๆที่อยู่ในรถเนี่ยก็ได้เปิดผ้าคลุมออกมา กระหน่ำยิงจนทำให้ทหารนาซีเนี่ยโดนจัดการจนเรียบ เลยทำให้ตอนนี้เหลือแค่หัวหน้าทหารนาซี และลูกน้องอีกไม่กี่คนบนรถ ด้านหัวหน้าทหารนาซีที่เห็นท่าไม่ดีแล้ว ก็ได้บอกให้ลูกน้องเร่งเครื่อง เพราะมันกำลังจะถึงจุดหมายแล้ว แต่ก็ยังไม่ทันจะพูดจบ เพราะตอนนั้นได้มีเสียงคนกำลังทุบรถถังอยู่นะครับ หัวหน้าทหารนาซีจึงได้ส่งลูกน้องออกไปสู้หนึ่งคน ในตอนที่เข้าไปสู้กับทหารนาซีอยู่นั้น มันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกลงไปจากรถ ทีแรกพระเอกก็ต้องการจัดการกับทหารนาซีคนนี้ แต่เขาก็ไม่ทำและปล่อยให้สาวๆเป็นคนแก้แค้นในตอนนั้นก็มีทหารนาซีสองนายขับรถเล็กมา และเห็นว่าพระเอกเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา พวกมันที่เห็นก็รีบหนีทันที ด้านหัวหน้าทหารนาซีเองที่เห็นแบบนั้น มันก็รีบบอกให้ลูกน้องคนสนิทเนี่ยเร่งเครื่องหนีเช่นกัน ส่วนทางด้านพระเอกเมื่อไม่ต้องการสู้กับใครแล้ว เขาก็รีบขับรถเล็กตามหัวหน้าทหารนาซีไป ส่วนทางด้านหัวหน้าทหารนาซีพอมาถึงจุดหมายแล้ว ที่นี่มันก็เป็นจุดที่มีเครื่องบินลำสุดท้ายและนักบินรออยู่นะครับ แต่ด้วยความโลภไม่อยากแบ่งทองให้กับใคร หัวหน้าทหารนาซีจึงจัดการยิงลูกน้องคนสนิททิ้ง และได้ขึ้นเครื่องบินเตรียมหนีไปกับนักบินนะครับ ในขณะที่เครื่องบินกำลังจะบินขึ้น พระเอกก็ตามมาพอดี นักบินที่เห็นแบบนั้นหวังจะขับเครื่องบินพุ่งชนพระเอกซะ แต่พระเอกเขาก็ได้ใช้อีเตอร์ ซึ่งอีเตอร์เนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการขุดนะครับ เขาได้ใช้อีเตอร์ในการเกาะใบพัดเครื่องบินไว้ พอเครื่องบินบินขึ้นด้วยความเร็วที่สูงเป็นอย่างมาก มันก็ทำให้พระเอกของเราโดนพัดจนหลุดเข้าไปในช่องใบพัด แต่ก็ยังโชคดีที่เขาใช้อีเตอร์ในการเกาะล้อเครื่องบินไว้ได้ หลังจากที่ตั้งหลักได้แล้ว เขาก็ได้ใช้อีเตอร์ในการทุบผนังเครื่องบินเข้าไป จนตัวของพระเอกนั้นสามารถเข้ามาด้านในได้สำเร็จนะครับ หัวหน้าทหารนาซีพอได้ยินเสียงดังท้ายเครื่อง มันก็เดินไปดู และได้เจอกับพระเอกที่ได้เข้ามาด้านใน ทั้งคู่จึงได้เข้าไปสู้กัน แต่ทว่าพระเอกเนี่ยเขาก็หมดแรงโดนย่ำจนเละ แต่ถ้าเทียบแรงอาฆาตของพระเอกที่มีโคตรเยอะ เขาก็ฮึดสู้ เอาเชือกไปคล้องแขนหัวหน้าทหารคนนั้น แล้วนำไปเกี่ยวกับระเบิด แล้วปล่อยลงเครื่องบินไป จากนั้นพระเอกก็เดินไปหัวเครื่องบินเพื่อจัดการกับนักบินต่อทันที แต่ทว่านักบินเนี่ยมันก็ได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว เลยทำให้ตอนนี้พระเอกเนี่ยต้องคุมเครื่องที่กำลังจะตกลงไป แต่มันก็ไม่สามารถคุมได้ พระเอกเลยรีบไปหาเข็มขัดนิรภัยมารัดตัวเองไว้ ก่อนที่เครื่องบินจะพุ่งโหม่งโลกอย่างรุนแรง จนทำให้เครื่องบินเนี่ยเข้าไปในดินทั้งลำนะครับ เนื่องจากว่าที่ตรงนั้นค่อนข้างจะเป็นโคลน ตัดไปจุดที่มีเครื่องบินตก ตอนนี้ก็ได้มีน้ำนองขึ้นมา และได้มีฟองอากาศผุดขึ้นมาด้วย และไม่นานนักก็เหมือนจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาจากโคลน ซึ่งสิ่งที่โผล่มานั้นก็คือคอปปี้พระเอกของเรานะครับ นั่นก็เพราะว่าเขายังไม่ตาย ถึงแม้เครื่องบินจะตก ซึ่งมันก็คู่คูณสมฉายาผู้ที่ไม่มีวันตายจริง ๆ นะครับ แถมตัวของพระเอกเนี่ยพี่แกยังสามารถเอาทองคืนกลับมาได้อีกด้วย พอได้ทองคืนมาแล้ว พระเอกก็เดินทางกลับเข้าไปในเมือง พร้อมกับหมาสุดที่รัก และนำทองทั้งหมดไปแลกเป็นเงินที่ธนาคาร ซึ่งฉากที่คอปปี้หรือพระเอกของเราเดินออกมาจากธนาคารนั้น มันก็ทำให้ผู้คนเนี่ยตกใจกลัวเขาเป็นอย่างมาก ก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าซีซูเฒ่ามหากาพย์โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.3 คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก 95%ซึ่งคะแนนทั้งสองก็โคตรเยอะ และหนังเรื่องนี้ก็โคตรมัน หลังจากที่ดูและฟังการสปอยจบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์เพื่อให้คลิปถูกดันด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบ แล้วเจอกับพวกเรา